สบายดีเอฟซีทุกคนเลยนกโทษกับสองนักหน่อยแซนเนลทุกเก้าเราห่างหายไปโดยนัเรียนจากมาดูกลับมาถ้าเด็กผู้หญิงบางคนทำงานนักโทเนื่องจากว่านักหน่อยจิตภารกิจเป็นอยู่อยู่เนาะอา่า่าตอนนี้กันซัมเนสเซจินเนาะอาารย์บกเป็นเงี้ยแาบสุดท้ายตอนนี้นักหน่อยครับถึ่มา เห็ดเบี้ยมุดกันมาคี่เก่าแล้วทุกคนเนาะเป็นหอกที่ซอเป็นหอกที่ซอแจอยู่หันเก่าอยู่แต่ว่าเป็นเป็นสาขาใหม่ทุกคนแต่เราไม่ไเป็นบ้านยูเนาะเป็นบ้านยูเก่ามาทุกคนมากินข้าวเช้าร่วมกันเป็นทอดตะลุกตะลุกหน้าครับสมพักนี่สมพักเองมีมือของตะกรงเองปิ๊ง น ja. ี่เขาสุดาเขาจ้ามาทุกคนฮะน่เราแสบบมากินกันหน่อยเลยยาูดทอดปลาก็ถอดดูชางนี่นี่เสแสรกันเ้อ Nhi, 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 bớt nhắn nhịp Bảo em... Nhi, Nhi, Kim khảo sợ để cậu tìm ra Con Bớt sâm Ai đây không? Ừ. Ông จะบป่ะันหันเหมือนเหียวึ้นเี่ยวอยูไหนกุกคนเห็ดไห่อะไรเ้อเราวังกางด้วยมั้ท่านบันบ้า กิดง so ่ายสุดไต้นิดหน่อยถ้าเดียวง่าแล้วกับสมเนี่ยสมเพรายังมาสมตะหันว่าพอดี ก้มข้สู้ทน้ำปอกไงเอกเออรวก็สุด้สู้ับอเลกชันดีกินอะไรกินข้อมอันยาวหวานยีกอะก Didn't get mm. that night. Thank <laughs> you. Stop, bro. Terima kasih telah menonton! Chào riết. Rồi đi mà. Ờ.

หงราตัวนี้ก้อนนอดเนาะเพรอวะยาอย่างนี้มีเดกัวหงวกินตอนเด็กเด็ท่ไรก้อนนอดตัวนี้เสริมพุ่มคุ้มกันเสริมพุ่มคุ้มกันม่แล้วตอนนี้เป็นตัวยาเนาะตัวนี้หมอผูสั dia, ่งให้กิน สองห้าสามเดือนเป็นยังในเสริมพูดูกันอันนี้แกแพ้เอาะว่าหนดกปินเลยขึ้นแพ้แก่อแกแพ้ก็เสริมพูดพูกันอีก้กงพููกันนาะจแตเป็นเป็นตอนเนี่ยเป็นกินคู้นือไปขายเป็นระยะสอง้าเดือนเด เโซ่พูดกันแผลนังแผลอากาศรอไปเ็นไปขนเอ็นขันหนักหนาายตาวตัเป็นเดกอันนี้แก่ขั้นกคนแก่ท่านะด้วยแก่ข่านหมดแล้ว ตัวนี้แกัินตอนกินกันคืนก้างคืนกินก่อนนอดตัวนกินตอนกินขัาแล้ออันนี้แกปวดแกปวดอันนี้ต้อิดถิงด้วยปวดอแขงคอเทาเนาะอเทาที่กรชุบระี่เนาะเา้การดยวการดน่อนเนาะเยยืดคนเดียวืดเนาะ มีคนตะโกมีคนหาเขียงน้าอันนี้เนี่ยเดี๋ตลองชูเนาะกระถูก็ได้เรื่อเคองหอกคนมากนกันเลยอันนี้กาแฟเป๊ะโตเนาะเดียวเช็ดชิดนอะไรนั่นจะทำาเป็ะโอยาี้ันี่ิ

วัวอนหดนะขี่ไส่ป่าเนี่ยทุกคนเดละหมอด์เลีกินเตียกินเตีย <c oughs> ผมหรือว <S 々> ่าเป็นคนติดยาหมือไงอุตใจสวยใจสวยใจสวยเดี๋ยวนี้ก็ไมีใจจ้ายเนาะขี้ย้าขี้ยาจะคิดไปบ้องอันนี้อย่ให้หนอยเดือนเนาะอันนี้ปั๊บเดือนเพราะว่าไม่เจนขี้ยาขียาตรงกำถอบว่าวนักษาตอนตันั้น เป็นในน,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 นน้ากินเป็นหนีอะไรานรอนเนาะมันเห็ดไอหนวเบิทุกคนคลิปนี้กันสักประมาณนี้เนาะกินขอาเศร้าแซ่บของ,งก็ฮานวางขอ,องก็ยานอนคนอนาให้มาให้น้อหน่อยเหคลิปอ,อะไรอาได้คอมเมนต์อะไรเนาะ ตอนะครับซุ้มกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ลังใจหน่อยงหน่อยพี่เก่าอย่างวกคนเยอะพกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย